สวัสดีครับเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือนะครับมาชมเรือพระที่นั่ง นะครับหลังจากที่ เสร็จพิธีขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเรือมาจอด
เอาหลวงพ่อไป
พักที่นี่นะครับเพื่อให้ประชาชนเข้ามาชม
แต่ถ้าอุณหภูมิเข้าไปนะครับตกลงไปนะครับ
ความสวยงามของเรือนะครับนี่มาถึงแล้วนะครับ
ผ่าน แม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นน้ำวนนะครับฝั่งตกมาในอู่นะคือความปกติ
โอ้ดีใจจังเลยครับนี่ครับเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับแล้วก็นี่เรือสุพรรณหงส์นะครับสวยงามจริงๆเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็เรืออนันตนาคราชนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมเรือของจริงกันเลยนะครับโอ้
ของเราเด็ดขาดด้วยนะครับ
สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ดูเมื่อแสงแดดมากระทบกับเรือที่เป็นสีทองนะครับ โอ้โหเปล่งประกายแวววาว สวยงามสง่างามมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้คือเรือ พระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 อันนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ แล้วนี่ก็คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ และนี่ก็เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ในปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 และแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อพุทธศักราช 2454 โดยตั้งชื่อตามเรือพระที่นั่งโบราณของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาคือเรือศรีสุพรรณหงส์หรือเรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงส์ครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับยังเป็นเรือประทับของในหลวงและพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระกฐินครับ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นารายณ์ทรงสุบรรณมีความหมายเดียวกับพระวิษณุทรงครุฑเนื่องจากนารายณะไทยเรียกนารายณ์เป็นพระนามหนึ่งของพระวิษณุครับส่วนสุบรรณก็เป็นชื่อของครุฑหรือพญาครุฑพาหนะของพระวิษณุส่วนที่เติมสร้อยว่ารัชกาลที่ 9 เพื่อสื่อให้ประจักษ์ว่าเรือลำนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ชื่อมาจากคำภาษาสันสกฤตว่าอนันตนาคราชะ มาจากสามคำคืออนันตะแปลว่าไม่สิ้นสุด นิรันดร นาคะแปลว่านาคหรืองู ราชะแปลว่าเจ้านายหรือพระราชา ดังนั้นคำนี้จึงแปลได้ว่าอนันตราชาแห่งนาคหรืองูทั้งหลายนั่นเองครับ นี่นะครับเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ เป็นเรืออัญเชิญผ้าพระกฐินประดิษฐานอยู่เหนือบุษบกนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ บุษบกอยู่บนเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช สวยจริงๆเลยนะครับ เห็นกับตา เป็นเงาวาววับสีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เป็นไงครับ อันนี้ของจริงเลยนะครับ สวยจริงๆ พูดไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ได้แต่ยืนตะลึง เดี๋ยวเราชม เดินชมเรือไปเรื่อยๆนะครับ โอ้อันนี้เขาเรียก โขนหางเรือใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูลวดลายแกะสลัก สีทองลงรักปิดทองสวยมาก
ท่านใดที่นะครับอยากเข้ามาชมใหม่นะครับเราสามารถเปิดถึงวันอาทิตย์นะครับ
โอ้ส่วนด้านนี้ก็คือ เรือพระที่นั่ง 3 ลำนะครับ ก็คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับ
เปิดถึงเวลาราชการก็คือ 0830 เวลา 16:00 นะครับ
จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์มีชื่อเรือมาจากคำภาษาสันสกฤตว่าอเนกชาตภุชงคะ แปลว่างูหลากหลายชนิดที่สอดคล้องกับรูปโขนเรือที่ลงรักปิดทองมีหลายรูปงูตัวเล็กๆจำนวนมากๆ สันสกฤตคือภุชงคะมีความหมายเดียวกับนาคะครับ และเรือที่จอดอยู่ข้างๆก็คือเรือเอกชัยเหินหาวและก็เรือเอกชัยเหลาทองนะครับ เรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยเหลาทองเป็นชื่อเรือสองลำคู่กันลักษณะใกล้เคียงกัน คือหัวเรือเป็นรูปดั้งเชิดสูงงอนขึ้น ลงรักปิดทองเขียนลายรดน้ำรูปเหลานะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานมีลักษณะคล้ายมังกร แต่หัวเป็นงูหรือนาคอย่างไรก็ตามเรือสองลำนี้มีรูปลักษณะที่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าสังเกตดูได้ครับ ที่เราเห็นนี่บัลลังก์กัญญานะครับ เป็น อยู่บน เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับ และนี่ก็คือเรือรูปสัตว์สี่ลำนะครับ ซึ่งจอดอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 8 ลำ จอดตรงนี้ 4 ลำ และก็จอดอยู่ด้านหลังอีก 4 ลำนะครับ เดี๋ยวขอชม 4 ลำนี้ก่อนนะครับ โอ้สวยงามจริงๆนะครับ ชื่อเรือรูปสัตว์ลำแรกคือเรืออสูรวายุภักษ์ซ้ายสุด อสูรปักษีขวาสุด ชื่อเรือสองลำนี้มาจากภาษาสันสกฤตมีความหมายดังนี้ อสูรวายุภักษ์แปลว่าอสูรผู้มีลมเป็นอาหาร อสูรปักษีแปลว่าอสูรผู้เป็นนก หัวเรือของเรือทั้งสองลำมีลักษณะคล้ายคลึงกันคือมีร่างกายเป็นนก มีหัวหรือหน้าเป็นยักษ์ครับ ส่วนสองลำกลางซ้ายสุดคือเรือสุครีพครองเมือง กลางขวาคือเรือพาลีลังทวีปครับ ชื่อเรือสองลำนี้สะท้อนถึงความรับรู้เรื่องราวของรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นวรรณกรรมที่ดำเนินเรื่องตามมหากาพย์ของรามายณะอินเดียครับ สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองนะครับว่าสวยขนาดไหน เราจะสังเกตว่าที่หัวเรือก็จะมีปืนใหญ่ประจำอยู่ทุกลำเรือเลยนะครับ นี่นะครับ ละเอียดอ่อนลวดลายที่สวยจริงๆเลยนะครับ สะท้อนกับเงาในน้ำ โอ้โห สุดจะบรรยายเลยนะครับ นี่แหละครับ ของไทยของดีนะครับ ที่ยากที่ใครจะก๊อปได้ครับ และนี่ก็เรือรูปสัตว์อีก4ลำนะครับ ซึ่งจอดอยู่ด้านท้ายนะครับ สวยงามสง่างามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เรือรูปสัตว์ลำแรกนะครับ ก็คือเรือกระบี่ลานลอนลาบซ้ายสุด เรือกระบี่ปราบเมืองมารขวาสุดครับ ชื่อเรือสองลำนี้สะท้อนถึงความรับรู้วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เป็นวรรณกรรมที่ดำเนินเรื่องตามมหากาพย์รามายณะของอินเดียครับ เรือรูปสัตว์ตรงกลางก็คือเรือครุฑเตร็ดไตรจักรกลางซ้าย เรือครุฑเหินเห็ดกลางขวาครับ ชื่อเรือสองลำนี้ก็สะท้อนถึงอิทธิพลคัมภีร์ปุราณะของอินเดียที่มีต่อคตินิยมและศิลปกรรมไทยตามคัมภีร์ปุราณะครุฑเป็นเจ้าแห่งนกทั้งหลายหรือเทพปักษิณซึ่งผูกพันกับพระวิษณุเพราะพระวิษณุทรงท่องไปในสวรรค์โดยมีครุฑเป็นพาหนะครับ ตรงโขนหัวเรือนะครับ เราก็เห็นปืนใหญ่ซ่อนอยู่ทั้ง4ลำเช่นเดียวกันนะครับ โอ้ สวยงามและก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ นี่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ทั่วโลกเห็นแล้วต้องตะลึงนะครับ มีลวดลายไทยเขียนอยู่บน ลำเรือ ที่สำคัญสำคัญของไทยนะครับ โอ้โห คุณค่าหา อะไรล่ะ เปรียบไม่ได้เลยนะครับ อยากให้ลูกหลานนะครับ ช่วยกันนะ อนุรักษ์ สิ่งดีๆงามๆของไทยนี้ไว้นะครับ ทั่วโลกก็จะชื่นชม เราก็จะภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ เพราะเรามีรากเหง้าที่สำคัญก็คือศิลปะวัฒนธรรมของไทยนี่เองนะครับ เราจงภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานะครับ อย่างน้อยนะครับ เราเดินทางไปไหนเราก็ได้พูดเต็มปากเต็มคำว่าเรามาจากประเทศไทย เราคนไทยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ อลังการสวยครับท่านผู้ชม พูดย้ำอยู่นั่นแหละว่าสวยสวยแต่สวยจริงๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะบรรยายยังไงละพูดซ้ำพูด อยู่นั่นแหละว่าสวยสวยแต่ก็สวยจริงๆนะครับตอนนี้ก็เดินมาตรง เรือพระที่นั่งแล้วนะครับ ตรงด้านหัวนะครับตรงนี้ก็เรืออนันตนาเรือพระที่นั่งอนันตรานาคราชนะครับขอโทษทีที่พูดกระตะกุกตะกัก อ๋อแล้วก็มีตรงกลางก็เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางด้านหัวเรือกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆทหารก็เริ่มเข้ามาเก็บเขาเรียกอะไรเครื่องอาภรณ์นะครับที่ประดับบนเรือกันแล้วครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรียกว่าฉัตรหรือเปล่านะครับเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆทหารเรือก็เข้ามาเก็บกันแล้วนะครับ โอ้ถ้าไปชมที่พิพิธภัณฑ์ก็จะไม่เห็นเครื่องอาภรณ์บนเรือแบบนี้นะครับ
ควรจะปฏิบัตินะครับ การถ่ายภาพสามารถถ่ายภาพอยู่เหนือปรางอู่
โอ้นี่ เรามาอยู่ทางด้าน
นะครับ โดยเราจะอนุญาตให้ท่านถ่ายภาพเรือเหมือนคล้ายๆอักษรตัวยู
ที่ บริเวณจอด ด้านหัวเรือเลยครับเราก็จะเห็นเรือพระที่นั่ง
ข้อห้ามของเราก็คือห้ามปีนกระสอบทรายถ่ายภาพหรือข้ามสามารถถ่ายภาพได้
สำคัญตรงนี้ครับ
แต่บางภาพนะครับ ในการที่น้องๆต้องปีนป่ายนะครั้บกรุณา
โอ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เริ่มเก็บ
เลือกภาพนะครับ ดีๆ
อาภรณ์บนเรือแล้วนะครับ
เพื่อความเหมาะสมนะครับ ลงสู่โซเชียลของน้องด้วยนะครับ
อันนี้ก็มีม่านตรง
เนื่องจากมีบางภาพนะครับที่
บัลลังก์กัญญานะครับ
ทำให้น้องนะครับ
โอ้หาชมได้ยากนะครับ
พลาด
อ๋อ
นะครับ
อันนี้คือธงท้ายเรือนี่พี่เขาก็เก็บอยู่
ที่ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับสามารถถ่ายภาพ
ถ้าถอดหมดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ
ได้นะครับนะ
อ๋อนี่เรือ อเนกชาติภุชงค์นะครับเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นนะครับตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราจะเดินไปบริเวณด้านท้ายของ อู่ ที่จอดเรือนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับในการเก็บ
ท่านผู้ชมก็สามารถมาชมได้นะครับแต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับเข้าใจว่าเรือพระที่นั่งเหล่านี้ก็ไปจอดที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เครื่องทรงนะครับ ตกแต่งเรือนะครับ
เรือพระราชพิธีนะครับของทหารเรือ ก็อยู่ อะไรนะตรงคลองบางกอกน้อยครับ ท่านหาข้อมูลแล้วก็เดินทางไปชมกันได้นะครับ มาร่วมภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยกันนะครับ อันนี้ก็หลังจาก เสร็จพระราชพิธีสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เอาเรือมาพักไว้ที่ อู่กรมอู่ทหารเรือก่อนนะครับแล้วก็มีเรือที่เหลือเข้าใจว่าไปจอดอยู่ตรงบริเวณท่าวาสุกรีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า ถูกหรือผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้รู้ก็ ตอบมาในเม้นต์ได้นะครับว่าเรือที่เหลือไปจอดอยู่ที่ไหนนะครับ โอ้ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเรือรูปสัตว์อีก ฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นนะครับตอนนี้เราเดินมาดูอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราเดินเข้ามาจากที่ชมเราก็อยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ นี่เราเดินมาถึงบริเวณด้านท้ายของเรือรูปสัตว์ โอ้โห นี่โขนท้ายเรือนะครับ สวยงามมากเลยนะครับถึงแม้ว่าลำไม่ใหญ่แต่สุดอลังการทางด้านศิลปะเลยนะครับ ลายไทยอยู่บนโขนเรือ ดูหาง ของโขนเรือนะครับอ่อนช้อยมากเลยนะครับ สวยๆ นี่เรามองจากตรง ทางเข้ามาจนถึงท้ายเรือนะครับนี่จอดเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ นี่เราเห็นพระบรมมหาราชวังอยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็ขวามือตรงนี้ก็คือกรมอู่ทหารเรือนะครับซึ่งเรือเข้าไปจอดพักเมื่อที่เราชมเมื่อสักครู่นี่นะครับ โอ้นี่ทางเข้าแล้วก็มีประตู กั้นน้ำด้วยนะครับ อันนี้คือสภาวะปกติแล้วนะครับเรือขวักไขว่ พระบรมมหาราชวังของเราสวยมาก เรากลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปทางด้าน ที่ ด้านหัวของ <laughs> ด้านตรงทางเข้าครั้งแรกที่เรา เดินชมเรือนะครับตรงนั้นก็จะมีเรือ สุพรรณหงส์นะครับเรือ พระที่นั่งอนันตนาคราชแล้วก็มีเรือ พระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณจอดดูนะครับเราก็จะเดินกลับไปทางนั้น
ไอ้ดูอยู่เพื่อนกู
ตอนนี้ก็เหมือนฟ้าฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจเมฆมืดครึ้มมาแล้วนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับ อยากให้ผู้ชมเข้ามาชมจังเลยนะครับ ตอนนี้พี่ๆทหารเรือกำลัง เก็บอาภรณ์ที่บัลลังก์กัญญานะครับ นี่ถือว่าเป็นบุญตาที่เห็นนะครับ ถ้าเราไปชมที่พิพิธภัณฑ์เรือก็คงจะไม่มีอย่างนี้ให้เห็นนะครับ คงจะได้ดูแค่เรือเท่านั้นนะครับ ส่วนอาภรณ์ต่างๆเขาคงเก็บเข้ากับ ที่เขาเรียกพระคลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรียกพระคลังอาจจะเรียกผิดก็ได้นะครับ ก็เป็นสถานที่เก็บของอาภรณ์เรือก็แล้วกันนะครับ โอ้ ลายปักบนผ้านะครับโอ้โหสวยมาก ตอนนี้คนก็ทยอยเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ ใครเข้ามาก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพายของจริงเลยนะครับที่พี่ๆทหารใช้พายบนเรือพระที่นั่งกันนะครับ ชื่นใจจังเลยครับได้เข้ามาชมถือเป็นบุญตามากเลยนะครับท่านผู้ชมก็รับชมไปด้วยกันนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ